สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุขคนนะครับ มื้อนี้วรพล.อีสานบ้าน YouTube นะครับสิพาพี่พาน้องมากราบนมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับ พี่น้อง ครับเดี๋ยวก่อนจะไปกราบ พระธาตุเชิงชุม เมืองรอบๆบรรยากาศกันพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไป กราบพระธาตุเชิงชุมนำกันพี่น้อง เดี๋ยวซื้อ ตามกำลังศรัทธานะครับ จากได้ธูปเทียนแล้ว หลังจากได้ธูปดอกไม้แล้วเดี๋ยวจะไปกราบพี่น้อง ครับหลังจากที่ผมกราบพระธาตุเชิงชุมแล้วนะครับ พาเมืองบรรยากาศรอบๆพระธาตุเชิงชุมนะครับแล้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อองค์แสนพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนคร ไปกราบหลวงพ่อองค์แสนนำกันครับ ครับ เข้ามาในพระวิหารนะครับเข้ามานะครับ หลวงพ่อองค์แสนนะครับ พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครพี่น้อง
ท่านก็มารับได้นะครับที่
ครับ
ศูนย์ประชาสัมพันธ์นะครับ
หลังจากกราบขอพรจากหลวงพ่อองค์แสนแล้วนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครนะครับ
ท่านใดเป็นเจ้าของกุญแจ
สิพาพี่พาน้องไปเมืองภายใต้องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ
นะครับ ลืมกุญแจไว้เปิดที่ต้องกราบไหว้
ไปกราบนมัสการ นะครับกัน ไปเมืองบรรยากาศครับพี่น้อง
องค์พระธาตุนะครับมารับที่กองบริการได้นะครับ
พี่น้องครับมาร่วมอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องนะครับเป็นบุญตาที่ได้มาเมืองได้มาชมได้มานมัสการ
ธาตุ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครพี่น้อง
มาไปแล้วก็อยากให้ท่านได้ยกกราบเพราะว่า
ครับตอนนี้ก็หลังจากที่กราบหลวงพ่อองค์แสนแล้วนะครับ
จะทำการ ได้นะครับสุดแท้แต่ความเชื่อ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ความศรัทธาศรัทธาความเชื่อความตั้งมั่น
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
บุญเรา
แล้วก็ขอพรจากหลวงพ่อองค์แสน
มากมายหลายศาสย่อมมาเป็นประโยชน์รุ่งโรจน์งาม
ครับ
ศรัทธาท่านศรัทธาเราเขาเหมือนกันการทำบุญเหมือน นำน้ำที่สะอาดมาล้างรากเพื่อชำระการกุศล จิตสกาวขาวสะอาดไม่หมองมนเป็นบุญล้น
ครับวันนี้มา กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ควรกระทำเช้าค่ำเอ่ยอันนักปราชญ์สั่งสมบ่ม
และกราบหลวงพ่อองค์แสนนะครับหลวงพ่อองค์แสนพระคู่บ้านคู่เมือง
บุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงย่อมเต็มล้น
นะครับ
ด้วยบุญนั้นอย่างมั่นคงบุญย่อมส่ง
มาขอ พึ่งบารมี
สมสถานวิมานทองนะครับท่านใดที่ต้องการถูกหวยรวยลอตเตอรี่เราต้องเปิดดวง
นะครับพี่น้องเอาบรรยากาศ ครับสำหรับคลิปมากราบหลวงพ่อองค์แสนและพระธาตุเชิงชุมก็ขอจบแค่นี้ได้อพี่น้องขอขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องสู่กูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องวรพล.อีสานบ้าน YouTube ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าจะเป็นพระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อองค์แสนจงคุ้มครองป้องกันภัยให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีแม่งสู่กูสู่คนลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีนะสาธุสวัสดีครับ